ประมาณเดือนกว่า
อะฮะ
ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เขาโมโหถึงขั้นทำร้ายนี่เป็นเพราะอะไรครับ
หนูจะกลับหอแล้วเขาก็วิ่งขึ้นมา หนูก็เลยกลับหอแล้วทีนี้ก็ให้พวกรุ่นน้องเขา มาส่งอะไรอย่างนี้แทน
ว่า เอางี้เลยเมื่อกี้เอาข่าวขึ้นไปแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วมันแบบว่า พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความแล้วนะไม่ใช่อยู่ไหน คือข่าวพลาดไปที่มัน รองสารวัตร
แล้วก็เพื่อนก็มาขู่ด้วยเนาะว่าจะฟ้องกลับแจ้งความกลับอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะพวกเราขึ้นไปเจตนาดีนะแล้วเด็กก็รอตัวถูกประโยชน์คือเจมส์แหละที่เขาขอโทษที่มันทำออกไปตอนนี้เจมส์โดนโจมตีโซเชียล
ไม่ร้อย
ไม่ลงแล้วลงแต่ว่า
ทีนี้ก็พอรุ่นน้องเขามาส่งเขาก็เลยทักแชทมาด่าว่าประมาณว่า มึงทิ้งกูอะไรอย่างเงี้ยทิ้งกูอย่างหมูอย่างหมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยหนูไม่ได้ทิ้งก็เห็นว่าอยู่กับพวกเพื่อนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวก็มาส่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
งั้นกูจะเอาของกูคืนอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรเขาแบงค์อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บุกเข้ามาในหอเลย
อืม อืมตอนที่ออกจากร้านมานี่ออกกี่โมงครับ
ประมาณตี 4กว่าค่ะ
ไปกินที่ไหนกันครับ
ร้านอะไร
Infinity
อ๋อก็คือโมโหที่เรากลับมาก่อน
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเขาทำอะไรบ้างครับพอเขาพังเข้าไปในห้อง
เขาพังประตูแล้วทีนี้เขาก็ไปกระชากผมหนู ค่ะกระชากผม
ครับ
กระชากผมแล้วก็ ทุบตีค่ะ
อืมอืมแล้วเขาไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเพื่อนเขาทำอะไรไหม
ใช่ค่ะ เพื่อนเขาไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่ว่าหนูก็ชี้หน้าว่าเขาว่าเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมแบบไม่ห้ามกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องให้เขาเข้ามาในพื้นที่ของหนูด้วย
อืม
แล้วเขาทำงานอะไร
แล้วมัน เขาเป็นการ์ดค่ะเป็นการ์ด
กาดที่ไหน
ของที่ร้าน
ร้านบนเมย่า
ร้านแลนด์โคนนี้อะ
ร้านแถวบนเมย่าค่ะ
อืมอันนี้คบกันมานานแล้ว
คือก่อนหน้านั้นคบกันมาประมาณ8 เดือนค่ะแล้วทีนี้เลิกกันไปช่วงหนึ่งพักใหญ่ๆเลยแล้วทีนี้เขาเพิ่งกลับมาค่ะกลับมาคุย
ได้เดือนหนึ่ง
แล้วด้วยความที่หนูก็ไม่ได้มีใครด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเขาหลังเกิดเรื่องเขาติดต่อมาไหมครับ
ติดต่อมาค่ะแชทมาบอกว่าไม่ต้องไปเอาเรื่องพวกน้องๆให้เขาเป็นคนผิดคนเดียวหนูก็เลยบอกว่าจะไม่เอาเรื่องได้ไงเพราะว่าเขาขึ้นมากันทั้งหมดอ่ะหนูเพิ่งมาเห็นคลิปตอนแรกคิดว่าเขามากันสองคนแต่ พวกผู้หญิงอะไรพวกนั้นก็มาด้วยอะที่นั่งกินด้วยกันนะคะเขาขึ้นมาแล้วแบบ คือเขาไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรหนูเลยอ่ะคือปล่อยไปตามนั้นน่ะเสร็จแล้วเขาก็ลงไป ลงหอไปเสร็จเขายังไปคุยกันอยู่ข้างหน้าหอหนูอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปที่ติดกับตำรวจอ่ะ ส่งมาให้หนูดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีการข่มขู่อะไรไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแบบขู่แบบ เออคงทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ขู่นี่คือ
ขนาดตำรวจมาเขายังไม่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขู่นี่คือขู่หลังจากก่อเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าเรายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเชิญไปพบร้อยเวรดีกว่าไหม
เพราะว่าหนูอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทางนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีการสอบปากคำผู้เสียหายผู้กล่าวหาเนาะแล้วก็เบื้องต้นออกหมายเรียกผู้ต้องหาในฐานะ
ครับ ครับ
ผู้ต้องหาในข้อหาทำร้ายร่างกาย
อืม
นะครับและถ้าเกิดใบแพทย์ออกมาว่า อาการบาดเจ็บของทางผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในระดับใดก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ครับ อืม
ว่าเป็นทำร้ายร่างกาย
ครับ
ระดับไหน ครับแต่ทางนี้รอใบชันสูตรบาดแผลจากแพทย์นะ
เบื้องต้นคู่กรณีก็ยังไม่ได้ติดต่อมา
ยังไม่ได้มีการติดต่อมา
ครับ